คริสตัล พาเลซเล็งดึงมิไคโล มูดริคปีกตัวจี๊ดของเชลซีมาร่วมทีมช่วงตลาดเดือนมกราคม ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่า พาเลซสนใจยืมตัวแข้งชาวยูเครนรายนี้เพื่อมาเสริมแนวรุก แต่การย้ายทีมครั้งนี้ยังมีอุปสรรคสำคัญที่ต้องแก้ไขก่อน มูดริคยังมีสัญญากับเชลซียาวถึง 7 ปี และเชลซีเองก็อยากได้ค่าตัวใกล้เคียงกับที่พวกเขาจ่ายไป แต่ดูเหมือนว่าการปล่อยยืมจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่า ปัญหาหลักของพาเลซคือพวกเขามีนักเตะยืมตัวจากเชลซีอยู่แล้ว นั่นก็คือเทรโวชาโลบา ตามกฎจึงไม่สามารถยืมตัวผู้เล่นจากทีมเดียวกันเพิ่มได้อีก หากจะดึงมูดริคมาก็จำเป็นต้องทำให้ดีลของชาโลบาเปลี่ยนเป็นสัญญาถาวรก่อน ตอนนี้ทีมปราสาทเรือนแก้วมีนักเตะยืมตัวในทีม 2 คนคือแมตต์เทอร์เนอร์จากนอตติงแฮมฟอเรสต์และชาโลบาซึ่งรายหลังนี่แหละที่กลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ถ้าพาเลซสามารถปิดดีลเซ็นชาโลบาแบบถาวรได้เมื่อไหร่ โอกาสที่จะดึงมูดริคเข้ามาเสริมทัพก็ดูจะเป็นไปได้มากขึ้น งานนี้ต้องรอดูว่าพาเลซจะแก้เกมอย่างไร แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ